จะ
มาใหม่ตอนนี้
น่าจะ เห็นเห็นเขาว่าเขตย้ายเข้ากรุงเทพแต่ไม่ได้ไป
เอาตัวอำเภอนะ พอพอ
นี้นะครับ เราทำนะครับ อันนี้ เหลือขั้นตอนการขัดอีกนิดหน่อยแล้วก็ลงสีนะครับ สวัสดีครับ พบกับ QOOMAISTUDIO นะครับ วันนี้นะครับมาทำคลิปที่เกี่ยวกับการซ่อมแซมนะครับ วันนี้เราไปได้มีดมาจากตลาดช่องจอมนะครับ อยู่ใกล้ๆที่เราอยู่ตรงนี้เอง ซึ่งได้มาจากของที่ไฟไหม้นะครับ เนื่องจากช่วงนี้ไฟไหม้ไปเนาะ ได้มาในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูก็ได้ นี่นะครับ โดนไฟไหม้ดำเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำปลอกมันนะครับ ปลอกคืออะไรก็คือมือจับนั่นแหละครับ
แต่ยังมาก็ขาว
นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วิธีทำเป็นยังไง คือไม้ที่ได้นะครับ ที่เราได้เป็นไม้จากโต๊ะนะครับแถวๆนี้นะครับ ที่มันหักแล้วนะครับ เราก็มาวาดตามแบบของมีดของเรานะครับ มีดเราจะให้ดูไม่เยอะนะครับ เราไปซื้อมานะครับ จากตลาดช่องจอมที่ไฟไหม้นะครับ นี่ครับ ในราคา
ยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยบาท
ยี่สิบบาทบอกเขา
ขอยี่สิบบาทเอาไม่ได้ครับหนึ่งร้อยบาทครับ เราจะมาทำปอกเองนะครับ โดยทำไม้สองอัน นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราเจาะรูครับ ดาบแล้วก็เจาะรูตัดไปแล้วนะครับ ไม่ได้ถ่ายไม่เป็นไรนะครับ เอาตรงนี้เลย
ถ้าอบไม่แข็งตัวนี้ตัวนี้ไม่ไม่ค่อยได้มาใช้พวกอะไร
โหสุดยอดมาก รัดไม่แน่นนะครับ ปิดก่อนทุกคน
ปิดก่อน
อันนี้นะครับ คือที่เราตัดเจาะไปแล้วนะครับ นี่ เราเจาะเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะใส่ในรูนะครับ
เก็บเล็กกัน
นี่นะครับ เราเอารูนี้ เราจะตีตะปูหรือตีเหล็กพุกทาบไปนะครับ เพื่อให้มันตอกประกบกันสองอันให้มันอยู่นะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเจาะอีกอันหนึ่งก่อน
ตั้งอย่างนี้นะเออ
ใช่ อันนี้สองอันซ้ายขวา อันนี้เราก็จะใช้น็อตตัวนี้นะครับ นี่ เราเอาแบบ
เอออีกแล้ว
ของที่เรามีนะครับ <laughs> เราจะใช้น็อตตัวนี้ยิงนะครับ เออ พอดีเลยนะครับ แน่นนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ เราจะยิงอัดไป แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาคว้านครับ
เขาเรียกอะไรนะร้าน เขาเขาเรียกร้านนึงอย่างนี้บอก
เขาจะเรียก เขาจะมาคว้านตรงนี้ครับ
ก็
เดี๋ยวคว้าน เดี๋ยวดูนะครับ
ล้าน สองต่อต่อตัวเลขแปด
เขาไอ้พวกไอ้คนตายเป็น
วิธีการคว้านของเรานะครับ
ไอ้คนตายทำงานอะไรหรือเป็น
เราก็จะ ใช้หัวสว่าน
มันหนึ่ง
เป็นเป็นแสนเลย
นี่ครับพอเราคว้านเสร็จแล้วมันก็จะใหญ่
ไม่สนใจฉันจะทำก็ทำ ถ้าให้ทำทุกอย่างไม่ได้ ไม่ได้
แน่นปึ๊กนะครับ
เอา เอามีดเอาเอามีดแทะออกก่อนนะ
อันนี้ก็ยิงสกรูไปแล้วหนึ่งตัวนะครับนี่น็อต นะครับยิงเพื่อให้มันตรงรูกันนะครับ
อาพรสิงอาพรสิงห์ทองเคยอยู่นี่เนาะ
เรายิงไปตรงนี้เนาะเดี๋ยวพอเรายิงเสร็จ
เนี่ยแล้วก็ไป
เราก็จะไปทำ
ย้ายไปสีรามย้ายสีรามไปสวายสวาย
เจียออกนะครับให้มันเข้าไปอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นด้ามจับนะครับ
สวายก็มารามรามเลย
อ่ะ
ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
เราจะขึ้นรูปนะครับด้วยมีดตะแววนะครับ ขึ้นรูปทรงมันก่อนนะครับ
มันจะได้ไม่เปลืองอะไรนะกระดาษทราย
ครับขึ้นรูปเพื่อให้มันจับถนัดมืออันนี้นะครับเราก็ แซวแซมแซมมันไปก่อน อืมไม่บาดมือจับ <laughs> นี่นะครับเราก็มีรอยไม้ที่วาดไว้บ้างแล้วนะครับ เราจะโชว์เนื้อเหล็กด้านข้างนะครับวันนี้เราจะไม่ไม่โป๊นะครับ
เดี๋ยวทำแล้วเสาร์อาทิตย์
เอาไอ้ฟองไม้ หนามหมด
เดี๋ยว
ไปลุก ลุก ไปไป
อุปกรณ์ชิ้นต่อไปของเรานะครับเขาเรียกว่าตะไบไม้นะครับนี่เราก็จะมา ทำการถูอย่างนี้นี่ จริงๆมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้นะครับก็คือใช้หินเจียลูกหมูนะครับใส่ใบขัด แต่มันไม่ธรรมดาไงครับเราไม่ธรรมดาเราก็ต้องใช้ มือขัดไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ขัดเก็บมุมเก็บรูปไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขัด เสร็จแล้วมาดูกันว่า สวยขนาดไหน ก็ตอนนี้นะครับเราก็ทำไปได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับการ ทำด้ามจับมีดปลอกหรือด้ามจับนะครับนี่ นี่นะครับ เราทำนะครับอันนี้ เหลือขั้นตอนการขัดอีกนิดหน่อยแล้วก็ลงสีนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
เออ เท่เลยทีนี้
นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ หลังจากที่ปิดคลิปไปครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปทาสีนะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย